หากคุณมีปัญหากฎหมาย ไม่รู้จะปรึกษาใคร มาคุยกับเรานะคะ สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังทุกท่าน ดิฉันจินซี และนี่คือ NPT Podcast เราอยู่กันในช่วงทนายว่าไง กลับมาพบกับซีอีกแล้วนะคะ ตอนนี้ก็ EP ที่ 9 แล้วค่ะ และเราก็อยู่กับพี่ฉัตรเจ้าเก่าคนเดิม หรือทนายความฉัตรมงคลแนบเนียน หัวหน้าสำนักงานกฎหมาย nitiparintham ของเรานะคะ
ครับ สวัสดีครับ คุณผู้ฟังทุกท่าน ผมทนายความฉัตรมงคลครับ สวัสดีครับน้องจินซี
สวัสดีค่ะ พี่ฉัตรคะ วันนี้เราจะมาคุยกันในเรื่องของอะไรดีคะ
ในเรื่องที่ผมจะพูดในวันนี้นะฮะ มันเริ่มจากประสบการณ์ของผมเมื่อนานมาแล้วนะครับ
ค่ะ
คือผมได้มีโอกาสคุยกับชาวบ้านนะฮะ เป็นเรื่องเล่านะครับ ถึงอาชีพทนายความนะฮะ การเป็นทนายความเป็นยังไงอะไรเงี้ย ซึ่งแน่นอนฮะ มีทั้งที่ถูกบ้างและที่สับสนไปบ้างนะครับ คือชาวบ้านก็พูดกันว่า ทนายความเนี่ยเป็นคนมีเงินเดือนนะ เป็นคนมีเงินมีทองนะ เป็นข้าราชการนะ มีสวัสดิการดีนู่นนั่นนี่นะฮะ
อืม อืมค่ะ
ซึ่งเมื่อผมมาเป็นทนายแล้วมันก็ไม่ได้มีอะไรแบบนั้นเลย
<laughs>
นะครับ ก็เลยคิดว่าอยากจะสร้างความเข้าใจให้สังคมนะฮะว่าก็เลยจะคุยกันในเรื่องทนายความคืออะไรครับผม
หืมคราวนี้เป็นเรื่องใกล้ตัวของสายอาชีพกฎหมายเลยนะคะ วันนี้เราก็จะมาพูดถึงความเข้าใจแต่ละเรื่องที่เกี่ยวกับอาชีพทนายความกันนะคะ มาที่ประเด็นแรกกันค่ะ ทนายความคืออะไรคะพี่ฉัตร
ถ้าให้ผมตอบนะฮะคือทนายความก็คืออาชีพทางกฎหมาย แน่นอนนะฮะว่าทนายความเป็นอาชีพอย่างหนึ่ง ซึ่งมีลักษณะเป็นวิชาชีพนะครับ
อืม
ที่เราเรียกว่าวิชาชีพเนี่ยก็เพราะว่าการทำงานในอาชีพนี้จะต้องอาศัยหลักวิชานะครับ
อ่าค่ะ
ในกฎหมายเนี่ยก็คือด้านนิติศาสตร์นะครับ มาใช้ในการประกอบอาชีพหรือมาใช้ในการทำงานนะครับ
ค่ะ
ซึ่งมันก็มีความรับผิดชอบสูงนะครับ เช่นเดียวกับวิชาชีพบัญชีที่จะต้องรับผิดชอบด้านตัวเลขนะครับ
ค่ะ
วิชาชีพวิศวกรรมนะครับ ที่จะต้องรับผิดชอบงานก่อสร้างนะครับอาคารต่างๆ
อืม
วิชาชีพแพทย์ที่จะต้องรักษาชีวิตคนอะไรเงี้ยเป็นต้นนะครับ กฎหมายก็เหมือนกันนะฮะ ความรับผิดชอบก็คือต้องใช้กฎหมายนะฮะ รับผิดชอบ ผลประโยชน์ของลูกความ หรือการใช้กฎหมายตัดสินข้อพิพาทต่างๆนะครับ
อืมค่ะและในส่วนของงานทั่วไปของทนายความล่ะคะเราจะต้องทำอะไรบ้างล่ะคะ
เป็นที่เข้าใจนะครับ เป็นที่ทราบกันโดยถูกต้องแล้วว่างานทนายเนี่ยเป็น งานเกี่ยวกับบริบทในทางกฎหมายนะครับ มีงานหลักก็คือการว่าความในชั้นศาล
ค่ะ
นะฮะ ก็คือการว่าความในชั้นศาลเนี่ยเป็นการดำเนินคดีในชั้นศาลไม่ว่าจะเป็นการตั้งข้อหานะครับ การแก้ต่างคดีนะฮะให้กับลูกความนะครับ เพื่อ ให้เป็นไปตามสิทธิของเขาที่มีอยู่ตามกฎหมาย
อืมค่ะแล้วต่อไปก็เป็นเรื่องของขออนุญาตนะคะเรื่องของรายได้ของทนายความล่ะคะมันเยอะอย่างที่คนทั่วไปเข้าใจกันไหมคะ
อันเนี้ยตอบยากนิดหน่อยนะคือว่าเรื่องรายได้ของทนายความเนี่ยเกิดจาก การที่ลูกความหรือคู่ความเนี่ยตกลงนะครับ กับ ผู้ที่เป็นทนายความ นะครับ ว่า สามารถว่าความกันยังไงนะครับก็คือทำสัญญาจ้างต่อกันพื้นฐานของการกำหนดค่าว่าความเนี่ยก็จะแตกต่างกันไปในแต่ละคดีนะครับขึ้นอยู่กับทุนทรัพย์ของคดีนะฮะความครบพร้อมของพยานหลักฐาน
ค่ะ อืมค่ะ
หรือความยากง่ายในการแก้ต่างคดี หรือคดีอยู่ในอำนาจศาลไหนนะฮะไกลไหม มีความยุ่งยากซับซ้อนหรือเปล่านะครับเหล่านี้มันเป็นปัจจัยสำคัญในการกำหนดค่าว่าความครับซึ่งมากน้อยมันก็ตอบได้ยากนะทนาย
อา ค่ะ ค่ะ
ที่กำหนดค่าว่าความสูงมีประสบการณ์เชี่ยวชาญก็อาจจะกำหนดค่าว่าความได้มากนะครับส่วนทนายความที่ เก็บคดีหรือทนายความฝึกหัดก็อาจจะได้ ค่าว่าจ้างน้อยคือขึ้นอยู่กับการตกลงนะครับระหว่างลูกความกับทนาย
อืมค่ะโอเคค่ะแล้วอย่างที่คนทั่วไปเขาเข้าใจกันล่ะคะว่าทนายความเนี่ยเป็นอาชีพเป็นข้าราชการของรัฐอ่ะอันนี้จริงหรือเปล่าคะ
ไม่ใช่นะครับข้าราชการเนี่ยก็คือตำแหน่งนะครับซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐนะครับทำงานบริการสาธารณะซึ่งเป็นไปตามที่กฎหมายให้อำนาจนะฮะแต่ทนายความเนี่ยมันเป็นอาชีพหนึ่งนะครับซึ่งบุคคลที่เรียนจบนิติศาสตร์บัณฑิต
อือฮึ
หรือที่ได้อนุปริญญานะครับอนุปริญญาตรีนะ
ค่ะ
สามารถไปสอบนะใบอนุญาตว่าความนะครับซึ่งก็ต้องผ่านการอบรมวิชาว่าความนะครับและการฝึกหัดงานจากหน่วยงานที่เรียกว่าสภาทนายความ
ค่ะ
สภาทนายความเนี่ยเป็นหน่วยงานตามกฎหมายอย่างหนึ่งนะฮะมีไว้เพื่อกำกับดูแลนะครับประกอบ มีไว้เพื่อกำกับดูแลการประกอบวิชาชีพทนายความให้มีมาตรฐานทางวิชาชีพและมีจริยธรรม
อืมค่ะ
นะฮะฉะนั้น แม้ทนายความ อาจจะมาจากการสอบ ก็จริงอยู่แต่ก็ไม่ใช่ข้าราชการเพราะงานทนายความโดยหลักเนี่ยมันเกิดจากการจ้างงานเป็นสำคัญนะครับ
อืมค่ะ
ระหว่างลูกความกับตัวทนายให้ไปทำอะไร
อืม
นะครับรวมถึงกฎหมายไม่ได้กำหนดบังคับว่าทนายความจะต้องทำงานให้กับหน่วยงานของรัฐและจ่ายเงินเดือนให้แก่ทนายความ นะครับ
อ๋อค่ะ
ส่วนเรื่องสวัสดิการนะครับต่างๆมันก็มีเหมือนกันนะในตามกฎหมายก็คือเป็นไปตามกฎหมายของทนายนั่นแหละ แต่ก็ไม่ดีเท่ากับข้าราชการในหน่วยงานของรัฐนะฮะ
อืมค่ะอ๋อที่แท้ทนายก็ไม่ใช่ข้าราชการนะคะแถมรายได้ของทนายนี่ก็ยังไม่แน่นอนอีกด้วยนะคะ ได้เข้าใจเรื่องของอาชีพทนายความเยอะขึ้นมากเลยค่ะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้ซีก็ต้องขอหยุดไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ วันนี้มาสั้นๆค่ะ ต้องขอขอบคุณพี่ฉัตรมากๆเลยนะคะ ที่มาแลกเปลี่ยนกันในวันนี้
ครับขอบคุณครับท่านใดมีข้อสงสัยเกี่ยวกับ งานทนายความนะก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะฮะ หรือถ้ามีปัญหากฎหมายก็ทักเข้ามาในเพจของสำนักงานของผมก็ได้ผมยินดีตอบคำถามนะครับ
ค่ะ ค่ะ และหากผู้ฟังท่านใดนะคะ สนใจบทความกฎหมายดีๆ ขอแนะนำท่านผู้ฟังนะคะ ตามไปอ่านได้จากลิงก์ใต้ description นะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ หากคุณมีปัญหากฎหมาย ไม่รู้จะปรึกษาใคร มาคุยกับเรานะคะ ซีและพี่ฉัตรขอลาไปก่อน ฝากกดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ